มุบมับ มุบมับ
สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดไก่อบฟางครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ เผาเฟืองเล่นครับพี่น้อง บ่มีเวียกครับ เผาเฟืองเล่นครับ ไก่อบฟางหน้าบ้านครับ มื้อนี้ครับ เบิ่งมันสิออกมารูปแบบใดครับ ตอนนี้ไฟแรกครับ ไฟแรก จะได้การบ่นะครับผม มาเบิ่งนำกันครับ เบิ่งพี่น้องเพิ่นพากันยืนเบิ่งครับ พากันเฮ็ดอิหยังวะ จูดอิหยังวะเนาะ เสยใส่ลายครับ
ไก่คือจั่งบ่เฒ่าตัวไก่น้อยๆ น้อยๆ สร้างไปถ่ายไปเลยเรื่อยๆ มันต้องมีคนผู้หนึ่ง มันต้องมีอันนี้จ้ะ สร้างคอนตอกคอนเทนต์แบบว่ามีเหล้าจักหน่อย พี่น้องมาเด้อ ว่าซั่น
ตัวตึงครับ ตัวตึง ตัวตึงคุมมันนอกครับ เอ้า ตัวตึง <laughs> เพิ่นลุ้น เพิ่นลุ้นเดี๋ยวนี้ สุกแล้วบ่ สุกแล้วบ่
ยังอยู่ครับ กำลังว่าสิสุกอยู่ เบิ่งกันเด้อ บัดนี้นะ ผมว่ามันแม่นอันนี้ สุกแท้ๆ ผมว่า
เอา จักหน่อยจั่งเปิดครับ ให้มันไฟมันดับก่อน
มันขาดหยังนักอย่างนี้ดี
เป็นกลมๆ บ่บัด
พอแล้ว มาพี่น้องมาลุ้นนำกันครับ เป็นจังไดนะ เทื่อแรกเด้อ เทื่อแรก มาคุยกันครับ
พี่น้องเอ้ย เบิ่งบ่าวขุนแผน เบิ่งว่าสิสุกหรือบ่สุก มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน เปิดหมวก โอ้ย เหลืองอุ้ยๆ พี่น้อง ได้การ ได้การ เอ้ย สุก สุก สุก
ผ่านครับ
สุก ผ่าน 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 ไก่อบปิด อบฟาง ไก่อบฟาง
จัดมาเด็ดพี่น้อง จัดมาเด็ด อ้าว
ไหนแน่